นี่คือรูปที่ผมวาดเอาไว้เมื่อ สี่ เดือนก่อน เป็นโมเดล VTuber โอ ซี ของผมเอง ที่ยังทำไม่เสร็จก็เพราะว่าไม่มีใครใช้ และใช่ครับเหมือนผมจะอยู่กับ Pixel Art นานเกินไปแล้ว ถึงเวลาที่ผมจะกลับมาวาดอีกครั้ง โดยสิ่งที่จุดประกายผมในครั้งนี้เลยก็คือฮาเระจังนั่นแหละครับเผื่อคุณอาจจะยังไม่รู้จักนางผมจะอธิบายให้ฟังเธอเป็นเด็กนักเรียนที่ underrate มากๆจากโรงเรียนมิเลเนียมชมรมเวริทัสที่ขึ้นชื่อเรื่องงานเรื่องนั้นช่างมันก่อนอะดูเหมือนจะมีคนบุกเข้ามา น้อง Arisu จัง เอ่อดูเหมือนน้องจากจะพูดอะไรบางอย่างนะ น้องเขาบอกว่าตอนนี้หนูมี Cursor mouse เป็นของตัวเองแล้วเพียงแค่กดลิงก์ Ko-fi ด้านล่างใต้ description ก็โหลดกันไปใช้งานฟรีๆได้เลยอย่างนั้นน่ะเหรอ อ่าฮะ และถ้าใครยังใส่ Cursor mouse ไม่เป็น ก็ยังมีกดปุ่มตัว i ด้านขวาบนเพื่อดูวิธีการสอนวาด Cursor mouse ได้ด้วยอย่างนั้นน่ะเหรอ ดูเหมือนน้อง Arisu จังจะมาแค่นี้นะครับ น่ารักจริงๆ เรากลับมาที่การวาดภาพของเรากันต่อดีกว่า ผมได้ทำการแยกร่างตัวผมไว้ สอง คนสำหรับการวาดรูปนะครับ คนที่วาด Illust จะเป็น ArtBozzcast ส่วนคนที่วาด Pixel ก็จะเป็น Pixel Bozzcast อ่ะ ดูเหมือนจะเริ่มกันแล้วนะ และดูเหมือนฝั่ง Illustration จะออกนำไปก่อนแล้วครับ เริ่มจากการร่างภาพ จริงๆผมก็ร่างภาพให้เจ้าเด็กนั่นประจำอยู่แล้วนะ และผมก็เคยลงสีภาพแบบนี้มาก่อนด้วย ดูผลงานเก่าๆของผมสิ แม้จะไม่ได้วาดมานานแต่ก็อย่าประมาทเชียวเลย ดูเหมือนจะมั่นใจมากๆเลยนะครับเนี่ย เป็นการเริ่มต้นที่ดี ไหนเราตัดภาพมาที่ฝั่ง Pixel Art กันบ้างสิ ดูเหมือนว่าฝั่ง Pixel Art เนี่ยเขาจะวาดรูปต่อจากรูป Illustration ที่วาดเสร็จแล้วอีกทีนึงนะครับ คือคุณโม้ล่ะครับ คุณบอสที่คุณบอกว่าแยกร่างได้ เอ่อ ไม่ได้โม้นะ ก็แค่ยืมภาพมาใช้ก่อนนะ เรื่องหยุ่มหยิมนะมองข้ามกันไปก่อนเถอะนะ ดูเหมือนว่าฝั่ง Pixel Art จะได้เปรียบเป็นอย่างมาก ไม่ต้องร่างอะไรมากมายวาดและลงสีไปได้เลย จริงๆแล้วถ้าต้องวาดภาพ Pixel สเกลใหญ่ ผมก็จะร่างในกระดาษออกมาก่อนนะนะ ดูเหมือนจะวาดตากับใบหน้าเสร็จแล้วนะ ตัดภาพไปที่ ArtBozzcast กันบ้างสิครับ ดูเหมือนจะเริ่มตัดเส้นกันแล้ว เรียกว่ากว่าจะได้ภาพที่ผมต้องการผมวาดไว้สอง draft แต่ดูเหมือน draft แรกของผมจะไม่ค่อยชอบใจมันสักเท่าไหร่นะ แต่เอาเป็นว่าฉันกำลังตัดเส้นอยู่ ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้นานแล้วด้วย <laughs> งัดออกมาแล้วสินะ คีย์ลัดยังไงล่ะ คนในวงการเขารู้กันดี ไม่ว่าจะเป็นโครนบีสำหรับเปลี่ยนเส้นล่างทั้ง layer ให้กลายเป็นสีฟ้า จะได้ตัดเส้นออกมาได้สะดวก แถมยังดูเหมือนจะใช้ stabilization เพื่อช่วยเพิ่มความนิ่งของเส้น แถมยังตั้งคีย์ลัดในการ flip ภาพเอาไว้อีก ดูเหมือนว่าการตัดเส้นกำลังจะเป็นไปได้ด้วยดี แต่ภาพมาที่ Pixel Bozzcast กันบ้าง ดูเหมือนจะเริ่มลงสี base เสร็จเรียบร้อย และกำลังลงเงาที่คออยู่ด้วยนะครับ ดูใจเย็นมากเลยนะครับเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ ตอนนี้ผมก็ได้ร่างส่วนลำตัวคร่าวๆเสร็จแล้วนะครับ แม้ว่าในส่วน Anatomy ผมจะไม่ได้ถนัดมาก แต่สำหรับผมก็มั่นใจอยู่พอตัวสบายมากๆ เอ่อ ดูเหมือนว่าทางคุณ ArtBozzcast กำลังเริ่มที่จะลงสีบ้างแล้วล่ะครับ แต่เอาเป็นว่าลงสี base เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไป paint ตาต่อแล้วกัน อ่า ในส่วนของดวงตานี่ paint ออกมาเป็นยังไงล่ะครับ วิธีน่ะเหรอ paint ตามสัญชาตญาณยังไงล่ะ เดี๋ยวให้พูดอีกอย่างก็คือ ลืมไปหมดแล้ว แต่เอาเป็นว่าถ้าจะให้สอนใครดูเหมือนว่าจะต้องไปเคาะสนิมออกซะหน่อยอะนะ แต่ถ้าเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็พอบอกได้อยู่นะ ดวงตาก็เป็นเหมือนหน้าต่างของหัวใจ ระหว่างนั้นดูเหมือน Pixel Boss Cat จะเริ่มเก็บรายละเอียดในส่วนของผมต่อแล้วนะครับ ตัวผมของฮาเรจังเนี่ยมันเป็นสีขาวอยู่แล้ว เราก็แค่เพิ่มส่วนที่เป็นเงาที่คิดว่าโดนแสงน้อยตามลำดับอะนะ จากนั้นก็ลงสีเบสเสื้อ แล้วก็นั่งแก้บริเวณปากต่ออีกเล็กน้อย ดูเหมือนว่าคุณจะมีปัญหากับการวาดปากนะครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าสำหรับนักวาดโดยทั่วไปแล้วเนี่ยการวาดปากกับจมูกเนี่ยง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยสินะ แต่สำหรับนักวาดพิกเซลที่มีจำนวนพิกเซลที่จำกัดแล้วเนี่ยการวาดวัตถุเล็กๆที่มีความละเอียดอย่างปากแล้วแอบยากเลยล่ะครับ เอาเป็นว่าผมช่างมันแล้วไปวาดอย่างอื่นก่อนดีกว่า ดูเหมือนว่าช่วงที่เมาส์กันเพลินๆทางฝั่ง ArtBozzcast จะเริ่มลงรายละเอียดส่วนเสื้อและส่วนผมเสร็จแล้วครับ มี recap ให้ดูไหมครับ ดูเหมือนว่าส่วนเสื้อจะถมสีส่วนที่เข้มลงไปก่อน จากนั้นใช้ปุ่ม Alternate เพื่อดูดสี base ขึ้นมา และ blend เข้าไปกับส่วนที่เข้มทำให้ออกมาเป็นระยะลึกขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูเหมือนจะใช้วิธีนี้กับเส้นผมด้วยนะ และตอนนี้กำลังเริ่มที่จะลงสีพื้นหลังแล้วล่ะครับ จริงๆแล้วอยากให้เป็นฉากกลางคืนที่มีแสงไฟลอดเข้ามานะ ก็ลงสี base พื้นหลังเป็นสีเข้มก่อน จากนั้นใช้ Layer Multiply เติมส่วนเงาผ้าบริเวณหัวลงไป จากนั้นก็ใช้ Layer Multiply ลง Gradient ส่วนเงาบริเวณลำตัว ก็จะได้เป็นบรรยากาศมืดๆออกมาแล้ว เรียบร้อยแล้วล่ะฮาเระจังของฉันสำหรับคนที่ล้างสนามไปนานก็คงได้ประมาณนี้นะนะ Pixel Boss Cat จะกำลังวุ่นๆอยู่กับการเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยอยู่นะครับ และดูเหมือนจะกำลังลงสีพื้นหลังแล้วด้วยนะครับ แต่ดูเหมือนลุงจะมีส่วนที่ลืมไปอยู่อย่างหนึ่งนะ ถ้ามีแสงพาดเข้ามาแล้วผมก็จะเพิ่มเงาตกกระทบลงไปด้วย ผมก็จะ merge layer ทั้งหมดเข้าด้วยกัน จากนั้นย้อมสีให้เป็นสีเงา ปรับ layer เป็น multiply ลด opacity ลงมา เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะฮาเร่จังของผม และดูเหมือนว่าทั้งคู่จะเสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ฝั่งหนึ่งก็ดูมีเสน่ห์แบบพี่สาว อีกฝั่งหนึ่งก็ออกมาน่ารักสดใส เพื่อนๆต้องช่วยกันเลือกแล้วล่ะครับว่าชอบสไตล์แบบไหนมากกว่ากัน เอาเป็นว่าบอกไว้ในคอมเมนต์กันหน่อยนะ ว่าชื่นชอบของใครมากกว่า ถ้าหากชื่นชอบผลงานแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กันให้ด้วยนะ ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะครับ ยินดีมากๆเลย เอาเป็นว่าไว้เจอกันนะ